ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย นายมานพ บุตรงาม โรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ
การนำเสนอการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2566
ประวัติส่วนตัว นายมานพ บุตรงาม เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2540 ปัจจุบันอายุ 25 ปี ที่อยู่ปัจจุบัน เลขที่ 140 บ้านโนนงิ้ว หมู่ 4 ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านโนนงิ้ว ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนหนองสนิทวิทยา ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ระดับอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาดนตรีศึกษา ประวัติรับราชการ ได้รับบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2565 ณ โรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ
ภาระหน้าที่ด้านการสอน วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วิชาดนตรีนาฏศิลป์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 4 5 และวิชาไฟฟ้าในอาคารชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1
หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 ครูเวรประจำวัน ครูเวรกลางคืน โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กลุ่มบริหารงานทั่วไป โครงการส่งเสริมดนตรีไทย โครงการจราจร โครงการธนาคารขยะ
การนำเสนอการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2566
องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ผู้รับการประเมินมีการแสดงออกทางด้านอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู ตลอดจนปฏิบัติตามกฎหมาย 2. คุณธรรมจริยธรรม ผู้รับการประเมินปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เข้าร่วมศาสนกิจของศาสนา เห็นความสำคัญของจารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ผู้รับการประเมินมีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค สร้างเสริมทักษะชีวิต และปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักเรียน ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ เพื่อพัฒนาผู้เรียน โรงเรียน และชุมชน ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้รับการประเมินนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนในห้องเรียน ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตของตนเอง โดยมีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย และเงินออมอยู่เสมอ 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ผู้รับการประเมิน เข้าสอนตรงเวลา และสอนเต็มเวลา มอบสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน ด้วยความเสมอภาค เป็นธรรม รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้รับการประเมิน มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตน ในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน มีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนรู้โดยวิธีการที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อ เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ใช้การวัดและการประเมินผล ด้วยวิธีที่หลากหลาย จากการทำใบงานและการปฏิบัติจริงที่นอกเหนือจากตำรา 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ และกระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะอยู่เสมอ เข้าร่วมอบรมออนไลน์ เพื่อพัฒนาตนเอง และนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้กับนักเรียน 4. การทำงานเป็นทีม มีการทำงานเป็นทีม ร่วมมือ ร่วมใจกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อให้งานบรรลุสำเร็จตามเป้าหมายร่วมกัน โดยมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน มีการจัดลำดับความสำคัญในการทำงาน และมีผลของการทำงาน 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเหมาะสม 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ผู้รับการประเมินให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่นสื่อมัลติมีเดีย สื่อการนำเสนอ Microsoft PowerPoint สื่อที่เป็นโปรแกรมการสอนของ Google สื่อเว็บไซต์ออนไลน์ช่วยสอนเป็นต้น จึงช่วยให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับความถนัดและความต้องการของผู้เรียน